โอ้ไม่นะ เขาอยากหนีไป อพอลโล เทพแห่งแสงสว่าง แม้พลังจิตวิญญาณจะแยกออกจากกัน ก็ยังสามารถทำลายความว่างเปล่าได้ ข้าจะรักษาพื้นที่ให้มั่นคง เราต้องไม่ปล่อยให้เขาหนีออกไปได้ ข้า อัก เฉินเย่ เราพบจุดยึดกาลอวกาศที่ใกล้ที่สุดแล้ว และสามารถเริ่ม teleport ได้ทุกเมื่อ รีบหนีไปก่อนที่เหล่าเทพชั่วร้ายจะฟื้นคืนชีพ เอาละระบบป่าสวรรค์โหมดผูกมัดปิดอยู่ นายท่าน พื้นที่นี้ได้กลายเป็นตัวแปรระดับภูมิภาคที่สำคัญ และไม่สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้โดยไม่ตรวจสอบได้ เจ้าไป ข้าอยู่ ไม่นะ ข้าจะไม่ไป เราเป็นคู่หูกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะเผชิญหน้ากับนายท่านด้วยกัน ไม่มีประโยชน์ที่เจ้าจะอยู่ที่นี่ ใช่แล้วใช่แล้ว นายท่านข้ายังสามารถช่วยนายท่านเปิดสนามรบเพื่อสกัดพวกมันได้ นายท่านข้ายังสามารถ มันไม่ใช่การแยกจากที่เป็นความเป็นความตายจริงๆ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลมากนัก เราจะพบกันใหม่อีกครั้ง นายท่าน เทพธิดาทั้งสามแห่งโชคชะตาแห่งแอสการ์ด ในที่สุดก็ปิดแล้ว เดี๋ยวนะ เขาส่งอะไรไปน่ะ เขาไม่ได้หนีออกมาเหรอ หนีเหรอ เจ้าคงเข้าใจอะไรผิดบางอย่าง ข้าไม่เคยหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในอดีตเลย วันนี้ก็ไม่ใช่เช่นกัน ส่วนเจ้า เจ้าใช้การเสียสละของสิ่งมีชีวิตแห่งดินแดนตะวันตกเพื่อสร้างพื้นที่นี้ ให้เจ้าฟื้นคืนชีพได้อย่างไม่มีสิ้นสุด หลังจากที่มันพังทลายและสลายไปนับพันครั้ง เจ้าจะยังรักษาจิตใจที่แจ่มใสได้อยู่ไหม นี่เป็นหัวข้อที่ดี ข้าจะลองมันดูด้วยตัวเอง นายท่าน ปล่อยข้าไปเถอะ รอยแยกแห่งกาลเวลายังปิดไม่สนิท ยังมีเวลาเหลืออีกนะ อยากกลับไป จะไปที่ไหน นายท่านข้าโดนวิญญาณร้ายพวกนั้นหลอก ข้าอยากกลับไปช่วยเขา ปล่อยข้าไปเถอะ ใช่ แต่ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ เอ๊ะ โอ้โห เวอร์ชันมินิเหรอ ข้าไม่ได้บอกไว้เหรอว่า เราจะพบกันใหม่ โอ้โห นายท่าน ข้าตกใจแทบตาย ตอนที่นายท่านบอกว่ามันไม่มีความหมาย ข้าก็คิดว่านายท่านไม่ต้องการข้าอีกแล้ว เป็นไปได้ยังไง เจ้าไม่มีลูกศิษย์อีกสัก 2-3 คนที่ยอมรับเหรอ นายท่าน โอเค หยุดร้องไห้แล้วเงียบซะ ข้าปล่อยให้เจ้าปรากฏตัวไม่ใช่เพื่อให้ได้น้ำตา และน้ำมูกใส่ข้า ดังนั้นนายท่านคนนั้นก็เป็นเพียงร่างโคลน นายท่านตัวจริงอยู่ที่จิ๋วโย่เสมอมา จริงๆแล้วนายท่านไม่บอกข้าก่อนเพื่อจะได้เตรียมใจไว้ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยต่างกันมากนัก ไม่ว่าข้าจะพูดหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นข้าจึงลืมมันไป ประณามมัน ดี ลืมไปเถอะ บุคลิกที่เฉยเมยเช่นนี้เป็นนายท่านที่แท้จริง แต่ทำไมนายท่านถึงกลายเป็นเด็กอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้ล่ะ มันแค่ภาพลวงตาหรือ ไม่ นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา หลังจากเข้าใจเต่าแห่งเก้าโลกใต้พิภพแล้ว ข้าจึงฉวยโอกาสนี้รวบรวมเต่าอันยิ่งใหญ่แห่งชีวิตให้เข้มข้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเต่าสำเร็จ ร่างกายของข้าก็อยู่ในอิริยาบถอันเยาว์วัยนี้ ข้าไม่ค่อยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า ร่างกายนี้คือร่างกายที่แท้จริงของข้า แต่ถ้าท่านใช้พลังวิญญาณ ท่านจะกลับเป็นชายรูปงามเหมือนเดิมไม่ได้เหรอ เป็นไปไม่ได้ในขณะนี้ เอ๊ะ ทำไม มรรคทั้ง9ภพบวกกับมรรคทั้ง12ของมหาวิถีล้วนสำเร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นเพียงเรื่องของความคิดที่จะบรรลุถึงเอกภาพแห่งมรรคทั้งมวล และบรรลุถึงการตรัสรู้ พูดแบบที่เจ้าเข้าใจได้ก็คือ การปรับตัวให้เข้ากับพลังในปัจจุบันต้องใช้เวลาพอสมควร มิฉะนั้น หากเจ้าใช้พลังวิญญาณอย่างหุนหันพลันแล่น เพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกาย พลังวิญญาณที่หลั่วไหลออกมานั้น มีแนวโน้มที่ทำให้มิติเวลาและอวกาศพังทลายลง ก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก อาจารย์ก็น่ารักดี ถึงจะตัวเล็กก็เถอะ อีกอย่างข้าอยู่นี่แล้ว ข้าเก่งเรื่องกำจัดพลังของนายท่าน และข้าจะช่วยนายท่านกดพลังของเขาเอง นั่นคือสิ่งที่ทำให้เจ้ากลับมาที่นี่ โอ้ อย่างไรก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องสนใจเทพเจ้าชั่วร้ายเหล่านั้นจริงหรือ ส่วนนั้นเกี่ยวข้องกับแผนการของข้า และไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวม ดังนั้นตอนนี้เราพักไว้ก่อน แล้วเราจะไปกลับสู่เมืองโบราณสตาร์ลี่สกายใช่ไหม ยังไม่มีการตอบกลับ ข้ามีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการ อะไรอีกล่ะ อ๋อ เสี่ยวโยจือนี่เอง นึกขึ้นได้ว่าไม่ได้เจอเธอนานแล้ว คิดถึงเธอจังเลย ข้าอยากเปลี่ยนแปลงกฎแห่งเก้าภพเพื่อให้ยูโยและมารดาของเธอสามารถอยู่ร่วมกันได้ หลังจากที่ยูโยขึ้นครองบัลลังก์และได้รับการสวมมงกุฎ ข้าวางแผนจะให้เธอเข้าร่วมการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์ โอ้ น้องคนเล็กของนิกายมือตักของเรากำลังเข้าร่วมสนามรบด้วย นอกจากนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องไขความกระจ่างเกี่ยวกับสาเหตุและผลของเทพเจ้าโบราณแห่งเซินโจวที่หลับไหลอยู่ในโลกแห่งเก้าโลกใต้ภพมานานหลายปี